สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านไออันกาฬสินธุ์เนาะ ก็มา
ครับ
หลายคนถามมา มีคอมเมนต์แล้วก็มีคนถามเรื่องเล่าที่กระแสที่ว่ามันเกิดขึ้นณปัจจุบันที่ว่าเขาลงพักเนาะ
ครับ
พอช่องอันนี้ช่องผมไม่ได้ถาม
ครับ
ว่า ไอ้สี่เก้าอีหลีวะ
ที่เก่าหมายถึง
คอมเมนต์คอมเมนต์ในช่องผมอ่ะมันถามว่า ไออันอ่ะสี่เก้า
อืม
อีหลีวะ
ที่เขาคือหยังครับบ่เข้าใจ
สี่เก้าก็คือนั่นน่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแม่นแม่นครับแม่น
อ่ะ แมนแม่นเนาะ
แม่นครับ
คือคือขนาดสี่เก้า
เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซี้แต่ว่าเบิ่งเบิ่งซื่อ
เบิ่งประมาณประมาณนั้น
แม่นครับ
สี่เก้า แล้วสรุปแล้ว ถูกจับไหมแล้วใครผิดกันแน่ ผู้ใดผิด
ก็ไอ้ มันต้องรอผู้ปกครองเว้าถามกันก่อนครับเพื่อพออันนี้นะครับแต่ว่าที่จริงแล้วทางทาง
อืม
ตำรวจเพิ่นน่ะว่าซุมแม่หญิงผิดล่ะครับ
เพราะเขาลักลอบ
แม่นลักลอบเอาคลิปผมไปลงโดยไม่ผมไม่รู้
ไม่ได้รับอนุญาต
แม่นครับ
ไอ้เคยไอ้ได้บอกเขาบอกว่าวันนั้นอ่ะเข้าไปกี่คนนะ
นั่นเข้าไปประมาณสิบคนนะครับ
ผู้หญิงหมดเลยนะ
แม่นสลับสับเปลี่ยนกัน
เขาขอว่าอย่างไรครับถึงเขาถึงได้เข้าไปเขาขอว่าอย่างไร
มันน่ะเบิ่งหำผม
อยากดู
ครับผม ผมก็เลยไปเบิ่ง
อ้าว
พามันเข้าไปเบิ่งในนั้น
อ้าวก็อยากดูเด็กอายุประมาณ สิบเจ็ดนะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดแม่นครับ
ไปดู <coughs> เราได้บอกเขาทำไมไม่บอกเขาว่าอย่าเอาโทรศัพท์เข้าไป
ก็บอกอยู่เด้ครับบอกอยู่เด้ ว่าอั่นอย่าเอาโทรศัพท์เข้ามาอย่าถ่ายอย่าหยัง
อ่า
แต่มันบ่ฟังนะแอบถ่ายคือเก่า
ทำทาจับโทรศัพท์
แม่นครับอืมมันก็เว้าตั๋วเราว่าเออก็ผมหนูบ่ได้ถ่ายหนูอั่น
เออ
ทักแชตหาหมู่ซื่อจั่งซี้นะ
อืม
ซี้นะครับ
สรุปว่าเขาขีดตัวว่าบ่ได้ถ่าย
แม่นครับ
แต่เขาถ่าย
แม่น
เอาไปลง
พอรู้พอรู้เพิ่งจะเห็นเขาอั่น ลงทาง TikTok กันแหล้วก็เลยรู้จักว่าเขาแอบถ่ายแล้ว
ตกใจไหมตกใจไหมวันวันที่เห็นคลิปตัวเองโผล่
ไอ้ตกใจอยู่คิดว่าเออบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้น
เออเราอุตส่าห์ใจดีแล้ว
เออ
อุตส่าห์ใจดีอยากให้อ่ะคุณอยากดูเราก็ทำให้ดู
แม่น เออ ครับครับ
อ่าแต่คุณมาทำอย่างนี้กับเรามันช้ำใจ
ครับครับแม่นครับ
มันช้ำใจกี่น้ำครับวันนั้น
บ่ได้มีน้ำครับ
อืมโอเค
ครับ
ครับไม่มีน้ำ
ครับ
แต่ก็ถือว่าเสร็จสรรพจากตรงนั้นเขาก็เอาคลิปไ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 ปโพสต์
ครับ
แล้วเราก็ โดนกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ใช่
ว่าเราเป็นคนที่ไม่ดี
ใช่ครับ
สรุปแล้วเราเป็นคนดี
ใช่
ครับ เอาแล้ว ถ้าสมมุตินะผมแนะนำนะไอ้บ่ต้องไป เฮ็ดแบบนั้นหรอก ต้องเอายี่สิบบวก เอาคนอายุยี่สิบขึ้นเข้าขึ้นไปไล่ต้องติดป้ายเลยเฮ็ดป้ายขึ้นมาเลย จัดโชว์รอบเที่ยง รอบสิบห้านาฬิการอบเย็น บัตรราคาห้าสิบบาทก็ได้เริ่มต้น
ครับ
เพื่อจะเข้าไปดูโชว์ข้างใน ใช่ไหม พี่ก็จัดโชว์สักให้เขาสักโชว์สัก มังกรพังงาดสักชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เนาะ แบบนี้ยังจะได้เงินกว่าเด้เพราะว่าถ้าไอ้เฮ็ดจังซั่นน่ะเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดหนึ่งมันก็เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วก็สองก็คือเราไม่ได้อะไรเลยเงินก็ไม่ได้ ได้เขาให้เงินเจ้าว่าเอามือนั่น
บ่ครับบ่ได้ให้
เสียถิ่มซื่อๆแฮงมาเฮ็ดให้เฮาเสื่อมเสียอีก เรียบร้อยเลยเฮ็ดเป็นโชว์เป็นรอบไป เพราะว่าน่าจะน่าน่าดูกว่าอย่างนั้นน่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็กำลังกำลังใจกัน
ครับ
อืมกำลังใจให้กันจนห้องน้ำก็คือคุยไปรอบนึงแล้วว่าบ่ได้เฮ็ดนะครับพี่น้องห้องน้ำก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเป็นที่ของน้ายังไม่ได้ซื้อนะครับ ประมาณ สามแสน นะครับที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อืม
ครับแม่นเพิ่นนี่ซื้อเพิ่นสิขายให้อยู่ครับ
อืม
สามแสน
เก็บเงินได้เท่าไหร่ล่ะครับ
อืมบ่ทันได้คักดอกครับเพราะว่าเพิ่นเบิ่งกันพูดแล้วผู้สิสร้างให้ก็คืออยู่อยู่กรุงเทพแหล้วครับ
โอ้
เพิ่นสิหน้าที่เพิ่นเองเพิ่นว่าครับเพิ่นบ่ให้ผมยุ่งเกี่ยวนำดอก
เขาจะสร้างให้เลย
ครับแม่นเพิ่นสิสร้างซื้อที่ให้สร้างบ้านนี่เลย
อู้ถือมีมีพระคุณมาก
ครับผมขอขอบคุณเพิ่นมากครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ครับ
นี่คำคมป่ะครับ
คำคมแบบใดล่ะครับ
เอา เอาบ่เอาบ่ซ้ำคือเก่าเลยเอาคิดใหม่ๆ อืม
อืม
ครับลองเบิ่ง
อืม
คำคมเอ่อความรักกับกระติกน้ำก็ได้อะ
อืม
ความรักกระติกน้ำเนี่ยทำยังไงให้มันเข้ากัน
อ่า รักจริงต้องหวังแต่งรักกระติกน้ำต้องหวังใส่น้ำ เนี่ย อืม ใช่ไหมล่ะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยเจ้าคิดเองวะเนี่ย
แม่น
เฮ้ยสุดยอดดีว่ะคิดเองเนี่ยวะ
เออ
โอ้ คิดเมื่อกี้เลยบ่
เออแม่นครับ
คือผมบ่ได้เตรียมมาก่อนวะเนี่ย
บ่บ่
เฮ้ยสุดยอดเลยดิดิเอาแก้วนี่แก้วนี่ความรักกับแก้ว ความรักกับแก้ว ความความรักกับโจกภาษาอีสานเรียกโจก
อืม
ความรักกับโจกอะ
อืม อ๋อ เอ่อ รักโจก รักโจกต้องไว้กินน้ำแต่ถ้ารัก แต่งงานต้องเอาไว้ รักแฟน
เฮ้ย
แต่
โอ้โห โอ้โห คือ
เออ
ป้าคิดเองไหนวะผมเคยพอเอาก่อน สุดยอดเลย เออเอาเออนี่นี่เอาสมมติเอาก้อนหินก้อนหินความรักหรือว่าความรักหรือชีวิตก็ได้กับก้อนหินเอา นี่ก้อนหินเอา อะไรก็ได้ไม่เอาความรักละแต่แค่มันเข้าก้อนหิน
เออ
ครับ
เออ เอ่อ
ปากทางห้องฮี่ครับ
รัก เอ่อรักดิน
หินครับหิน
เออนะ เอ่อรักหินต้องมีดินแต่ถ้ารักน้ำ ต้องมีไว้ กิน
น้ำกินกันปะ
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้
สุดยอดพี่น้อง
ย
เอ้ยอยู่ร่วมกันเลย
เออ เอาโอเคเอาละครับครับผม
โอเค ขอบคุณใจ กินหอดคือเอาเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวมาหามานะตั้งแต่เที่ยง
ครับผม
นั่งจนหำเปียกอะ
ครับ เออครับครับ
ครับครับโอเคครับไป
โทษด้วยครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้กำลังใจแกด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับครับครับ